สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Into the Dead 2 นะครับ ก็มีคน ถามมาว่าจะหาโต๊ะปิกนิกด่านอีลีตที่ 43 ยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูแล้วกันครับ เดี๋ยวเราก็จัดแจงของไปลงกันนะครับ จุดสังเกตนะครับ มันจะอยู่ไปทางขวาของถนนนะครับ ก่อนจะถึง จุดที่จะสิ้นสุดนะครับ เราก็เดินเกาะถนนไปก่อนก็ได้ครับ ถ้าเรากลัวหลงนะเราก็เดินเกาะกับถนนไปก่อน แล้วพอใกล้ถึงนิดหนึ่งเราค่อยแยกตัวมาทางขวาครับ มันจะอยู่ข้างบ้านนี่เองครับ อยากเล่นแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ไปเรื่อยๆครับ จุดแรกๆยังไม่มีอะไรเป็นที่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราออกไปเราจะไปเจอถนนอีกทีนะครับ เรายังไม่ต้องรีบครับ ตอนนี้เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนครับ นะครับ เจอเส้นนี้เราก็วิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพอใกล้ถึงทางออกเราก็เลี้ยงไปทางขวาหน่อยนะครับ อ้าวกระสุนหมดชีพหายละกูเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยให้กระสุนน้อยไปไหม นะครับ ผ่านป้ายมาแล้วก็อ้อมไปนิดหนึ่งนะครับ เราจะเจอบ้านนะครับ นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เห็นไหมครับ เจอแล้วนะครับโต๊ะปิกนิกนะครับ แค่นี้ครับ แต่พอดีพี่ทำเฟซผ่านไปแล้วนะครับ มันก็ไม่ขึ้นให้นะครับ อันนี้ เห็นแล้วนะครับ ว่าโต๊ะปิกนิกอยู่ตรงไหนอะครับ ก็น่าจะผ่านกันได้แล้วนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่อันนี้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Into the Dead 2 ครับ ด่าน 43 นะครับ ภารกิจหาโต๊ะปิกนิกนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกี่ยวกับเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรนะครับ ยังไงวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรกันแล้วนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ